ผมดีใจภูมิใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแผ่การนั่งสมาธิกับผู้อื่น นี่เป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่นะจ๊ะ ยิ่งใหญ่มากเลย เพราะทำให้คนได้เข้าถึงความสุขความสมหวังของชีวิต ผมได้แปลบทความและให้สัมภาษณ์ ในรายการวิทยุของประเทศเดนมาร์ก โอ้ดีมากจ้ะ คุณอรันดีมาก ซึ่งเป็นความภูมิใจของผมมากครับ ครูไม่ใหญ่ก็ภูมิใจจ้ะ นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกก็ภูมิใจใช่ไหมจ๊ะ แต่จากนี้ผมยังได้จัดทำเว็บไซต์วัดพุทธเดนมาร์ก และก็ได้ลงเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนาพุทธในบล็อกของผม เพื่อเผยแผ่เรื่องราวของศาสนาพุทธด้วยครับสาธุ หลวงพ่อครับ ผม เคารพและชื่นชมหลวงพ่อเป็นที่สุดโอ้ว้าวว้าวคืนนี้จะหลับหรือเปล่าเนาะ คำแรกที่ผมอยากจะบอกหลวงพ่อก็คือ ขอบคุณครับ จริงๆแล้วแค่คำนี้ ผมว่ามันยังไม่เพียงพอสำหรับความเมตตาหลวงพ่อ จะได้เผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยวิธีใหม่สวนกระแสกับวิกฤตปัจจุบัน แต่ผมก็ไม่รู้จะสื่อคำพูดอะไรให้ดีที่สุด ก็อะไรก็ได้พูดไปเรื่อยๆอาจารย์ ก็พูด จากประสบการณ์ภายในของเรามีอะไรก็ เล่าให้เพื่อนมนุษย์ฟัง เพราะสมาธิทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนไป มีคนกล่าวว่าการเดินทาง เริ่มต้นที่ก้าวแรก ถ้าเราไม่เริ่มเดินก็เราอยู่กับที่ แต่ผมค้นพบแล้วว่าการเดินทางผม กลับเริ่มต้นเมื่อผมหลับตาโอ้ การเดินทางผมกลับเริ่มต้นเมื่อ ผมหลับตาเบาๆครับ ชีวิตผมเริ่มต้นแล้วโอ้
แม้จะเดินทางมายาวนานทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ หรือไปไกลถึงดวงดาว ก็ยังไม่ได้ชื่อว่าเดินทาง ชีวิตไม่ได้เริ่มต้นที่ตัวเลขไม่ได้เริ่มต้นที่การเวลาไม่ได้เริ่มต้น ที่ระยะทางไม่ได้เริ่มต้นดังที่เข้าใจกัน
แต่วันใด ที่หลับตาเบาๆผ่อนคลายทั้งกายใจอย่างสบาย นึกถึงดวงตะวันสว่างที่กลางกาย
วันนั้นชีวิตได้เริ่มต้นเดินทางแล้ว
แต่วันใด ที่หลับตาเบาๆผ่อนคลายทั้งกายใจอย่างสบาย นึกถึงดวงตะวันสว่างที่กลางกาย
วันนั้นชีวิตได้เริ่มต้นเดินทางแล้วที่จะไปสู่จุดหมายปลายทางซึ่งมีแต่ความสุขนิรันดร์ ที่จะไปสู่จุดหมายปลายทางซึ่งมีแต่ความสุขนิรันดร์
แล้วผมก็มีความสุขและซาบซึ้งเป็นอย่างมากที่ได้มาเป็นลูกของหลวงพ่อ เป็นส่วนหนึ่งของหมู่คณะซึ่งเป็นองค์กรที่รู้จักกันไปทั่วโลก คุณอลัน จบด้วยประโยคนี้เลยจ้ะ แล้วก็นี่ท่า Peace Position โอ้คุณอลันเคมนิสดีมากจ้ะถูกต้องมาก สมหวังในชีวิตแล้วก็ให้เดินทางต่อไปนะจ๊ะ เมื่อชีวิตเริ่มต้นที่หลับตา ก็จงเดินทางต่อไปในเส้นทางสายกลางภายใน ในการหยุดกับนิ่งอย่างเดียว ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งไม่หยุดเลย ยิ่งเดินทางไม่ยั้งไปเรื่อยๆเลย อย่างมีปิติสนุกสนานบุญบันเทิงตลอดเส้นทางสายกลางนี้ถึงจุดหมายปลายทางกับที่สุดแห่งธรรม จะมีความสุขเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นความบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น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  ไปเรื่อยๆเลย ความ รู้ก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ในหลายๆอย่างนี้นะจ๊ะ นี่ถ้า Peace Position จะ ของคุณอลันเคมนิสเดนมาร์ก และตอนนี้ยังเป็นสามเณรอยู่ สามเณรอลันเคมนิส นี่บวชถึงวันพรุ่งนี้ วัดพุทธเดนมาร์กเจ้าของเรื่องจ้ะรุ่น บวชบูชาธรรม หลวงพ่อธัมมชโย อาตมาอนุโมทนาสาธุการกับสามเณรจ้า สาธุ สาธุ สาธุ